อยากได้ตัวอย่างของเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการค่ะคุณหมอ คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้าง เอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะเลือกของเล่นให้ลูกนะคะ ให้เลือกของเล่นที่ 1 อย่างสามารถเล่นได้หลายแบบค่ะ ยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะคะ เช่นบล็อกไม้นะคะ อาจจะมีหลายๆชิ้นหน่อย เด็กบางคนก็จะเอามาต่อเป็นรถไฟ บางคนก็เอามาต่อเป็นปราสาท บางคนก็เอามาเล่นต่อสู้กัน บางคนก็ต่อแบบสูงๆแข่งกันใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่า 1 อย่างเล่นได้หลายหน้าที่นะคะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะของเล่นนะคะ อย่างเช่นพวกดินน้ำมันนะคะ อันนี้ก็สามารถกระตุ้นพัฒนาการน้องได้ค่ะ บางคนก็เอามาปั้นเป็นเรื่องราวนะคะ เล่านิทานกัน อีกอันนึงนะคะที่อยากจะแนะนำก็เป็นของเล่นที่เป็นพวกกระบะทราย แต่ว่าต้องเตรียมพื้นที่นิดนึงนะคะ เพราะว่าทรายมันจะกระจายแน่นอนค่ะ การให้ลูกได้เล่นทรายนะคะ ก็จะทำให้ลูกอะค่ะ ได้ใช้เวลานะคะ อยู่กับของเล่นและลดการใช้หน้าจอลงค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ น้องจะต้อง create การเล่นค่ะ อาจจะเล่นในธีมของการก่อปราสาททราย อาจจะเล่นในธีมของการขายของอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งของเล่นกลุ่มนี้นี่เองค่ะ ที่จะกระตุ้นความคิดของน้อง เรียกว่าเป็นของเล่นที่ส่งเสริมพัฒนาการอย่างแท้จริงค่ะ
Dodolove.